อย่างใหญ่เลยครับ แม่อย่างหลายเลยครับ เห็นบ่พี่น้อง แม่ดำๆ เต็มเลยครับ เวลาตามฮังต่อ เวลาตามโตต่อนะครับ เวลามันบินขึ้นสูงๆ มัน ตุ๊ต๊ะพาลุย สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ในประเทศต่างประเทศนะครับ สวัสดีพี่น้องทั้งเพจตุ๊ต๊ะพาลุย แล้วก็ยูทูบตุ๊ต๊ะพาลุยนะครับผม สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ สวัสดีตอนบ่ายๆ แก่ๆ ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะหาฮังต่อครับผม นะครับ พ้อแล้วครับพี่น้อง ตามแม่มันมานะครับ ฮังบักอย่างใหญ่เลยพี่น้อง สังเกตปีนี้ฝนแล้งนะครับ ฮังต่อมันบ่อยู่สูงพี่น้อง ตามประสบการณ์นะครับ ปีกายนี่อยู่สูงบักคัก อยู่สูงแฮงครับปีนี้ ก็จะให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ฮังนี้เข้าใกล้บ่ได้ครับพี่น้อง อยู่ติดดินเลยครับผม เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะครับ ครับพี่น้อง ผมบ่กล้าเข้าใกล้เลยครับนี่ครับ นี่ครับ ติดดินบ่พี่น้อง แบบติดกับดินเลยครับ นี่ครับ แม่บักอย่างแฮงบักอย่างหลายเลยครับผม ฮังใหญ่ครับ ลักษณะของต่อฮังนี่นะครับ เขาสิอยู่ติดดิน ลักษณะเขาสิบ่เป็นกลมๆ ครับ มันจะเป็นฮังแบนๆ คิดเบิ่งมื้อวานมื้อก่อนฝนตก นี่ครับ น้ำก็สิท่วมเนาะมื้อนี้นะครับ มันก็สิติดกับฮังเขาเลยครับ มันก็สิจูกับฮังเขาเลยครับนี่ ฮังบักอย่างใหญ่เลยครับผม นี่ครับพี่น้อง ผมกล้าเข้าใกล้ได้แค่ส่ำนี้เด้อครับ นี่ก็ห่างกันประมาณ 3 เมตรนะครับ แค่นั้นเอง ห่างได้ขนาดเลยครับ เดี๋ยวว่างๆ มาจัดการ ฮังเนี้ย ฮังบักอย่างใหญ่แล้วครับ แม่อย่างหลายแล้วครับ เห็นบ่พี่น้อง แม่ดำๆ เต็มเลยครับ เวลาตามฮังต่อ เวลาตามโตต่อนะครับ เวลามันบินขึ้นสูงๆ มันจะบินขับฮังเนี่ยครับ มันจะบินตรงเป๊ะเลยครับผม พุ้นครับ มันก็จะโฉบลงมาหาฮังมันโดยตรงเลยครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ พุ้นออกหากิน ต่องานต่อหยังครับพุ้น เวลามันลงมา มันก็โฉบลงมาแบบนี้ครับ ผมบ่ฮู้ว่ากล้องจับได้บ่นะครับ มันก็สิลงมาลักษณะนี้ บินเข้าฮังนะครับ เอาเหยื่อเอาหยังมาป้อนตัวอ่อนของมันนะครับนี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใดมาเอา มื้อใดมาล่า เดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับ มื้อนี้ผมมาตามหาฮัง พ้อแล้วฮังหนึ่งครับ บ่ได้เอาไม้กันสั่นมาครับ ฮังใหญ่แฮงครับพี่น้อง เป็นรูปแบนๆ แบบนี้แหละครับ คันฮังเขาอยู่ติดดินนะครับ ปีกายนี่ผมบอกแต่ละฮังอยู่สูงครับ สูงแบบปลายยอดก็มีครับ ต้องเอาไม้สาวสองอันสามอันต่อกันก็มีครับ ปีนี้ฮังที่สามที่สี่เจอแต่ลักษณะนี้ครับ ฮังต่ำๆ ติดดินครับ เบิ่งแม่นบิน คันบ่เอาออกอันตรายครับ เวลาเขามาให้ปุ๋ยอ้อย เวลาเขามาตัดหญ้าตัดหยังเนาะครับ เพราะว่ามันอยู่ติดดินเลยครับ เพราะว่าบ้านผมมันมีอุบัติเหตุที่ต่อมันสามารถตอดคนตายไปแล้วนะครับ อันตรายอย่างแฮงครับ เป็นตาผู้เฒ่าเพิ่นมาเพิ่นบ่ได้สังเกต นี่ครับ ฮังใหญ่ครับ ใหญ่อีหลี โอเคครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ พ้อฮังหนึ่งนะครับผม ตอนแรกนึกว่าสิฟ้าวนะครับ นึกว่าสิบ่พ้อจักฮัง ก็ขอบคุณสำหรับการรับอยู่รับชม รับเบิ่งนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ